สิบข่าวแรกเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่ร้าวอย่างสาวน้ำฝนพัชรินกับหนุ่มอาร์ตพศุตม์กับกรณีคลิปเสียงสาวน้ำฝนกับสาวนิรนามที่อ้างตนว่าเป็นแฟนของหนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์ซึ่งทั้งสามฝ่ายเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ไปแล้ว เจอตัวสาวน้ำฝนคราวนี้คงต้องไปถามถึงความคืบหน้าความสัมพันธ์ในตอนนี้สักหน่อยค่ะว่ายังรักกันดีอยู่ไหมอะคะ
ก็เลิกกันแล้ว แต่ก็คือเลิกเป็นแฟนกันเนาะแต่ว่าเราก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้ค่ะแล้วก็
คือไม่มีกลับไป return
ค่ะเพราะ
มีโอกาสกลับไปคืนดีกันไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถทำงานร่วมกันได้ร่วมกันได้ แล้วก็คุยกันได้ปกติ
สาเหตุเพราะอะไรคะพี่เพราะเขาหรือเพราะเราที่เป็นคนพูดคำนี้ออกมา
ไม่ค่ะจริงๆแล้วคือเราคุยกันแล้ว แล้วมันก็เป็นเรื่องของเราสองคนที่แบบว่าเราตัดสินใจกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พี่อาร์เขามีพูดว่าอยากได้อยากได้น้ำฝนคนเดิมกลับมาเรารู้สึกไงบ้างคะ
อืม ฝนก็เป็นฝนคนเดิมเนี่ยแหละค่ะเหมือนเดิม
เป็นเพราะเรื่องข่าวทำให้เราเลิกกันไหมคะเกี่ยว
ค่ะ ไม่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องของเราสองคนมากกว่าค่ะ
แม่สาวน้ำฝนบอกว่าเลิกเต็มปากเต็มคำแต่ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนทั้งคู่ด้วยกันละกันนะคะ